สวัสดีค่ะ พี่อุ้มแก้วนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลดน้ำหนัก พี่แก้วก็มีคำแนะนำมาฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เริ่มลดน้ำหนักแรกๆเนี่ยอาจจะคิดว่าการอดอาหารนะคะหรือการออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยจะทำให้น้ำหนักของเราลดได้ถูกไหมคะแต่วันนี้นะคะเรามีคำแนะนำนะคะ การอดอาหารหรือการออกกำลังกายเยอะเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดภาวะฮอร์โมนของเราเนี่ยเกิดการแปรปรวนได้ ฉะนั้นพอฮอร์โมนแปรปรวนนะคะจะเกิดอะไรขึ้นเรานะคะก็จะแบบ มีฮอร์โมนอื่นนะคะอาจจะมีปริมาณลดลง แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือฮอร์โมนที่เพิ่มความหิว พอเราหิวเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะรับประทานอาหารมากขึ้น ความเครียดมากขึ้นนะคะ จะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ควรที่จะควบคุมนะคะ ปริมาณอาหารหรืองดแป้งนะคะ ชากาแฟหรือน้ำตาลเนี่ยลงนะคะ จะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็อย่างน้อยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ คุมหิวไม่อยู่จริงๆนะคะ งดแป้งงดน้ำตาลไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็อาจจะใช้ตัวช่วยนะคะ ซึ่งตัวช่วยเนี่ย ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะซึ่งบางทีเดี๋ยวเราจะพึ่งตัวช่วยอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยลดน้ำหนักเนี่ยลดกันมาเป็นแบบโอ้โหกว่าจะอ้วนขึ้นมากันได้ขนาดนี้เป็นสิบปีเนาะเราจะใช้ตัวช่วยแค่ห้าวันสิบวันเพื่อให้เราผอมกลับมาเหมือนเดิมมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะควรจะใช้ตัวช่วยนะคะ อย่างเหมาะสมนะคะ เพื่อช่วยควบคุมนะคะการหิวของเราอย่างตัวสเลที่พี่กุ้งแนะนำนะคะ เพราะว่าเราจะช่วยควบคุมการหิวของเราได้นะคะ แล้วก็แต่เราอย่าอดอาหารนะคะ ก็พยายามทานอาหารนะคะ ให้ครบสามมื้อนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ครบห้าหมู่ จะทำให้การลดน้ำหนักของเรานะคะ ไม่โยโย่นะคะ แล้วก็ไม่ย้วยอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ยังไงยินดีให้คำปรึกษาค่ะ